ไต่หลาแล้วกะ ว่างไงไปในมือละแก้วไอ้กะก็ได้อะ
เออ หมอขับหมอลำอ่อนคำ บ้านโพนเจริญมาปะทะกับหมอแคน บ้านหอครัวเมืองไซเสถา นครหลวงเวียงจันทน์ มื้อนี้สิเป็นอะไรก็ติดตามฟังกันเด้อเพื่อนๆ แฟนๆขับเมื่อย Bounxay xai ไปไปฟังนำกันเลยเพิ่นสิลำเรื่องพุ่นละอดีตความฮักเพิ่นตั้งแต่อยู่ หอครัวท่านหลวงพุ่นละถามข่าวว่าเป็นอะไร สมัยเพิ่นอยู่เวียงทองอะนะเอาไปฟังมึงดูพี่น้อง
โอ้มือ
โอ้ยบ่ดีใจแฮงก็ได้ธรรมดาพบหมอแคนคนหล่อเนาะ
โอ้ยน้องอายเอ้ยคอยก็ส้มมาเนอ สี่พ่อแม่ทั้งหลายก็เนออายเอ้ย สมมาเนอตานายทางบ้านเนอ สมมาเอ้ยเอ้ยแหละน้อง สิทางหมู่หลายคนก็เนออายเนอ น้องนี่ลำบ่เป็นแล้ว ลำบ่เป็นมาลำลิ้นน้องเนออายเนอ ลำบ่เป็นลำลองเบิ้งน้อยเอ้ย หัวใจเย็นปั่นลำหัวใจฮ้อนละปั่นไฟแล้วได้ ยายเอ้ย
อย่าฮ้อนแห้งหลายเด้ ยานเด้ไม่สนยางเพิ่น
น้องก็ถามเขาอายก่อนเอออายลงเงินมานี่มีซ้อนในก็ไหลละบ่ อายลงเงินมานี่มีใส่อายก็กู้แล้วบ่ มีสู้อายก็ห่างสิวางแล้วไอ้จริงมาบ่อายเอ้ย อายก็ดีนี่นั้น พักกีฬามาใกล้เกิดไอ้บอ อายผู้ดีเอ้ยดีนั่นให้เลอพักเอ้ยเลอสิเมืองลุ่มเกิดเป็นบ่ อายเอ้ย น้องนี่นา เป็นคนบ่งามเอ้ยแต่กี้ เป็นแนวนี้แต่ผ่านมาได้ ยายเอ้ย โอ้ยน้องอายเอ้ยจิตน้องเป็นสงสัยอยู่ได้อายเอ้ย ว่าใจเนี้ยเป็นลายน้อยน้อยเอ้ย ใจหนึ่งอยู่เอ้ยน้ำอายใจหนึ่งอยู่เอ้ยน้ำแม่ สิมาพี่ตั้งคิงได้ ยายเอ้ย โอ้ยน้อยเอ้ยยายก็อยู่ทางพุ่น อายกินข้าวกับยังเด้ ยายเอ้ย
คั่วผักเด้อกินแต่คั่วผัก
กินข้าวกับป้าปิ้งบ่ ยังคันนิ่งหอน้องบ่นอ
ใครเรามีปลาปิ้ง
อายผู้เอาเอ้ยเมียสอน อย่าลืมน้องว่าอยู่เฮือนนี่เนออายเนอ
เบิ่งแม่กองเสียเฮาพุ่นน่ะ เออ
น้องนี่นา ลูกบ่พัวได้เนอคือหนึ่งเกียไตห้อยนี่ได้ สิตายงอยจอมพายุเนอายเนอ อายบ่มาเอ้ยตัดได้ไม่แมน สิตายห้อยอยู่ป้อมผูนี่ได้ ยายเอ้ย
ตายได้หอมพูน่ะแปลวยาก
โอ้ยน้อ ลาเอ้ยน้องยังเมื่อยามอายเด้อายเอ้ยน้องอยากตัดเด้ยขวเป็นสะแนนทองเอ้ยใส่ไตมาเด้อยากตัดเด้ยขวใหม่กระเซินอายไตมาเบิ่งเด้อายเด้ อุ้ยบ่ไหวดอกโอ้ยน้ออายเอ้ยเสียจิตน้องได้ท้าเด้อายเอ้ยเสียเวลาน้องตั้งโตได้อายเอ้ยแค่ว่าวังแต่ลาบ่ท้าเอ้ยแต่อายก็มีคู่ซ้อนแต่เฮิงได้ยายได้เสียงขอน้องบ่มวนสิขอไปให้แม่นป้องได้เนออย่าได้ไปเกี่ยวของสิทางพูนพื้นมีเครือแล้ววายเอ้ยโอ้ยน้อยเอ้ยความหักมีเหลือล้นเด้ไฟสิทนทานได้หน่อยเอ้ยความทุกข์มีมึนตือไฟสิดื้ออยู่เป็นได้ยายเอ้ย
ยับไปหาหมอแคนเด้อเออหน่อยนึงเออเกี่ยวแขนหมอแคนก็ได้
แต่ว่ากงไม่ใหญ่ปันสัตว์ต้องและมีพี่ละบ่บ่าวพี่สายคนข้างามคนดีจังมีผู้สู่ซ้อนแล้วบ่แขนไอมีสู่ซ้อนสิเสินบอกอีนางน้ำเนออายเนอ โอ้ยน้อยเอ้ยแค่น่าฟังเสียงเป็ดเอ้ยบ่าคือเสียงหานนอคือไรฟังแต่แซวน้ำบานบ่คืออ้อน้ำไหลเนออายเนอบ่คือไม้หลังซองเอ้ยกองขอนอนน้ำอายเนออายเนอ